สวัสดีครับวันนี้ จะพามาดูท่อนพันธุ์ของ อ้อยพันธุ์สุพรรณบุรีห้าสิบนะครับเพื่อที่จะ นำไปปลูกนะครับ ท่อนพันธุ์ นะครับก็ดูตานะใกล้ๆนะครับก็เป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็มาบ่มไว้เนี่ย ดูว่า นี่ฮะกำลัง แตกรากนะครับ แล้วก็ดูท่อนนี้ครับเมื่อบ่มไว้ เริ่มแตกรากครับแล้วก็ ตาอ้อยกำลังจะแตกนี่แตกมาแล้วนะครับนี่ นี่ครับ ตาอ้อยแตกมาแล้วนะครับ ก็ ดูแต่ละอันนะครับว่าเป็นยังไงครับตัวอันนี้ครับเห็นไหมฮะ นี่ครับ ตาอ้อยกำลังแตกออกมาแล้วก็ เริ่ม แตกรากแล้วนะครับนี่ครับบ่มไว้ ตอนที่มา จาก <coughs> ขนส่งนะครับนี่ฮะ อ้อย ก็มีแตกราก ออกมาแล้วก็คิดว่าวันนี้วันพุธนะครับเช้านะครับ อีกสามวันครับก็จะเอาไปปลูกนะครับ อีกสามวันก็จะเอาไปปลูกนะครับโทษทีนะ นี่ครับ ก็จะแตกรากออกมานะครับ เวลาไปปลูกนะครับเราก็จะวาง แนวนอนก็คือรากออกทั้งสองข้างอย่างนี้นะครับวางลงกับพื้นลงไป วางกับพื้นลงไปตามดินนะครับแล้วก็ขุดหลุมนะครับ นี่ขุดหลุมแบบนี้นะครับนะก็เดี๋ยววัน เสาร์อาทิตย์วันนี้วันพุธนะครับอีกไม่กี่วันครับ สายหวานนะครับสายหวานก็จะ เอาอ้อยสุพรรณบุรีห้าสิบนะครับที่ส่งมาให้เนี่ย บางอันจะเป็นสามข้อตาสองข้อตานะครับขอบคุณมากนะครับที่ส่งอ้อยเป็นแบบสามข้อตามาให้บ้างนะครับ อันนี้แบบสามข้อตานะครับหนึ่ง หนึ่งนะครับ หนึ่ง สองสามนะครับ ก็ นี่ครับมีรากออกมาแล้วก็มี นี่ครับตาแล้วก็มีนี่กำลังตุบๆมาเหมือนกันนะครับ มีแบบสามข้อตา หนึ่งหนึ่งอัน <coughs> สองนะครับ แล้วก็นี่ครับ สามข้อตาสาม ก็ แล้วก็อ้อยเป็นที่เป็นยอดเนี่ยตัดมาที่มี มีกาบมาด้วยอย่างนี้นะครับ ก็ ต้องแกะออกนะครับอันนี้ก็แกะออกนะเพราะว่าตัวนี้คือถือ กล้องแค่มือเดียวนะครับ แกะไม่ได้นะครับ มาดูอันนี้ นี่ครับอ้อย สุพรรณบุรีห้าสิบนะครับ ที่ใช้ผ้าเปียกๆคลุมไว้ มีความชื้นเดี๋ยวเขาก็จะแตก หน่อออกมา วันศุกร์ก็จะยกไปนะครับ ยกไปครับ ก็เดี๋ยว จะได้ไปลงปลูกกันนะครับ ห้าสิบนะครับ นี่ก็พรมน้ำไว้แบบนี้นะครับนี่ฮะเอาผ้า ปิดไว้ พรมไว้แล้วก็ เอาน้ำพรมนิดนึงให้มันมีความชื้น ความชื้น เปิดน้ำนิดนึงก็ พอแล้วครับนี่แค่นี้ นะครับ แล้วก็ปิด ให้น้ำมีความชื้นอย่างนี้แล้วก็ผ้าคลุมไว้นะครับ คลุมไว้มีความชื้นแค่นี้เองครับ มีความชื้นเดี๋ยวเขาก็จะ แตกหน่อแตกรากออกมา โอเคครับสวัสดีครับ